สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ เป็นอยู่ในเครือบริษัทของ Auto Gallery นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เป็น เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของคันนี้จะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะ แต่คันนี้พิเศษค่ะ บวกแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมาอีก 58,000 บาทนะคะ เป็นแพ็ค B นะคะ ตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ 1,542,000 บาทนะคะ รวมแพ็กเกจ B ที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจ B ที่ลูกค้าซื้อเพิ่มมูลค่า 58,000 บาทมีอะไรมาบ้างนะคะ 1 ลูกค้าจะได้ตัวระบบกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ แล้วก็ ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเตือนรถเมื่อออก ในช่องทางการเดินรถนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้จะมีระบบ ความปลอดภัย ให้กับลูกค้าครบคันเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่า เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตรุ่นนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟหรี่แบบ LED ให้กับลูกค้าถึง 3 ดวงเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านบนนะคะ เป็นสัญลักษณ์คำว่า Everest จะมีเฉพาะ ในตัวของรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะคะ เป็นอักษรอะคริลิกนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ ให้แสงสว่างเป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าไฟ C cam นะคะ ตัวนี้แล้วเราจะได้ทำการติดตั้งครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะคะ ชายกันชนด้านหน้าเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นเป็นเรียบๆหรูๆนะคะ แบบ เดิมๆนะคะ ตัวนี้เริ่มจากคิ้วล้อกันเลยนะคะ คิ้วล้อของเจ้าตัว Everest ตัวสปอร์ตนะคะ จะเป็นคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ในส่วนของล้อแม็กนะคะล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยาง 255/5R20 นะคะล้อแม็กของเจ้าตัวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำเงานะคะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยางจะเป็นยางของ Goodyear นะคะ ตัวนี้แล้วก็ช่วงล่างของเขานะคะ จะเป็นโช้คแบบ monotube เรียบร้อยนะคะ มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ แล้วก็พร้อมเบรก ABS เลยนะคะ ตัวนี้มาดูในส่วนของแก้มข้างกันเลยนะคะ แก้มข้างขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบนะคะ พร้อมกับครีบระบายความร้อน ด้านข้างช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องด้านข้างนะคะ แล้วก็พิเศษสุดเลยค่ะ ตัวนี้เวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้กับลูกค้านะคะ เวลาขึ้นลงสะดวกสบายมากเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนของเขานะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะราวหลังคาของเขาจะเป็นสีดำนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ 40 60 80 แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ มือเปิดติดตั้งให้กับลูกค้า เบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะเพราะรถเป็นสีดำเนาะเวลาคุณสุภาพสตรีเปิดปิดประตูนะคะ จะเล็บจะไปขูดขีดตรงนี้ได้นะคะ จะป้องกันรอยเล็บคุณสุภาพสตรีอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะ ตัวนี้ด้านหลังของเขานะคะ เด่นมาเลยค่ะ ไฟท้ายของเขาขนาดใหญ่เป็นแบบ LED นะคะ เป็น signature ของตัว Everest เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะมีอักษรอะคาริกคำว่า Everest นะคะ ตัวนี้เด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync 4A ด้านหน้านะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะ สีแดงสีเหลืองสีเขียวทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะคะ จะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตัวกันรอยด้านหลังให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ สัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะคะ ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะคะโลโก้ Ford เป็นสีดำนะคะ เป็นสัญลักษณ์ ส่วนประตูท้ายของเขานะคะ ตัวนี้สามารถ คลิก ด้านล่างก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะลองเตะให้ลูกค้าดูนะคะ เปิดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ไม่ต้องเวลาลูกค้าถือสัมภาระมานะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเปิดท้าย ลำบากนะคะ ตัวนี้เพียงใช้เท้าเตะก็เปิดได้เลยนะคะ ปิดก็เช่นกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ปิดได้อย่างง่ายดายเช่นกันนะคะ หรือว่าจะใช้รีโมทก็ได้นะคะ ตัวนี้เราใช้รีโมทเปิดท้ายก็ได้นะคะ ตัวนี้ รีโมทนะคะ กดเปิดได้เลยค่ะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กดปิดเราสามารถกดปิดได้จากฝาท้ายได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ สามารถจับต้องได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองเจ้าตัว Everest รถครอบครัวรถ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้สามารถโทรสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆนะคะ กับทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอฝากเจ้าตัว Everest ตัว Sport Auto 6 Speed คันนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ สนใจแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษอยากได้ดอกเบี้ย 0%หรืออยากได้ของแถม Full Option นะคะ สามารถโทรสอบถามกับหน่อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ